อืม วันนี้วันว่างๆนะ ทำรายงานอาจารย์เสร็จแล้ว ไปหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตเปิดธุรกิจเพิ่มดีกว่า เผื่อมีอะไรมาทำสนุกสนุก อย่างเช่นเปิดเอ เอ๊ะ อะไรเนี่ย วัยรุ่นสร้างตัว เขาพากันเปิดคาเฟ่ เปิดนู่นนี่นั่น ฉันก็เคยเปิดร้านบะหมี่กับร้านนวดไปแล้วนี่ อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆและแฟนๆคลับทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยในช่อง Focus Channel นะคะ วันนี้ก็ วันนี้ก็เราก็แบบว่าคิดในใจแบบว่าเราจะเปิดธุรกิจอะไรดี คือเราเปิดไปแล้วสองธุรกิจนะคะ เราก็ชมมาแล้วนะ เราเจอวัยรุ่นสร้างตัวเยอะมากเลยทุกคน ธุรกิจนี้เป็นแถวเลยนะ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยก็ เขาก็แข่งกันทำธุรกิจนะคะว่าฝ่ายไหนจะได้ดีกว่ากันนะคะ เราก็เลยคิดไอเดียออกมาซะเลยนะวันนี้ แป๊บนึงนะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้เลยใช่ปะ ว่าเราจะเปิดเป็นสวนน้ำไง เพราะว่าเงินทุนสำรองเราก็เริ่มมีแล้วนะจ๊ะ อ่า อันดับแรกเราก็จะไปที่พ็อปแล้วเราก็จะ เอ่อ จะเป็นที่ไหนอะ เป็น เอ่อ ตรงไหน เพราะอยู่แถวนี้เลยนะทุกคน เป็นสวนน้ำนะคะ ที่เราจะเปิดนะ เออ ไหนอะ เราไม่เห็นเลยอะทุกคน อ่ะ เราเจอแล้วนะทุกคน แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คืออยู่ใกล้บ้านเรามากเลยนะคะ เราใช้เงินทั้งหมดที่มีนะคะ เพื่อทำสิ่งนี้ขึ้นมานะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเจ้าของธุรกิจจะไปตรวจสอบแหละ นี่เลย เงินไม่ได้เติมน้ำมันเพราะไม่มีเงินจ้ะ นี่เลยทุกคน เป็นไงล่ะ สวยหรือเปล่า ก็คือเป็นธุรกิจที่สามแล้วนะคะ ที่เราเปิดนะ เดี๋ยววันหลังจะมาหาเปิดธุรกิจอื่นๆอีกนะ นี่ยินดีต้อนรับ นี่เลยก็คือจะเข้าจอดอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะพาทุกคนไปสำรวจก่อนนะทุกคนอันดับแรกเลย ต้องไปสำรวจก่อนนะคะ ถ้าแฟนคลับไม่เชื่อว่าร้าน ร้านนี้ เออไม่ใช่ร้าน สวนน้ำนี้นะคะ จะสนุกแค่ไหน รับประกันความสนุก สนุกให้หก แต่ว่าเรื่องแบบว่า อย่างอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ รับรองว่าคุณเนี่ย กลับบ้านไปเป็นไข้ค่ะ <laughs> อ่ะ นี่ก็จะเป็น เออ จะมีสระเล็กกับสระใหญ่นะ อันนี้อาจจะเป็นสระพวกแบบ สระไม่มีน้ำนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสระแบบว่าสระใหญ่นะจ๊ะ มีน้ำนะทุกคนนั่งแช่ได้เลยนะ ถ้าใครชอบน้ำก็เหมือนอ่านอ่างอ่างออนเซ็น สำหรับคนที่ไม่ชอบเล่นน้ำก็ ทำไมโดดสูงจังอะวันนี้ ก็นั่งพักตรงนี้เลยนะคะ นั่งชมวิวทิวทัศน์ไปนะทุกคน ก็จะมีห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงนะคะ จะเขียนว่า man woman นะคะ ก็จะเกี่ยวกับหญิงและชายเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสำรวจห้องน้ำหญิงก่อนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ จะสำรวจห้องน้ำหญิง อันนี้จะเป็นที่แบบว่าล้างมือนะคะ นี่เลยทุกคน ไม่มีชักโครกนะจ๊ะ ไปหาซื้อเอาอะล้อเล่น แล้วก็จะมีห้องน้ำแมนนะคะผู้ชายนะคะ ห้องน้ำผู้ชายนะคะ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันค่ะ โถปัสสาวะ โถส้วมก็ไปซื้อเองเหมือนกันนะคะอ่ะล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวเราจะเตรียมให้พร้อมหรอกจ้ะทุกคน อันนี้เดินผ่านมาทุกคนจะสัมผัสถึงความเย็นฉ่ำมากๆเพราะเดินผ่านมายูจะเปียกไง เออ ไอจะบอกยูจะเปียก <laughs> นี่จะเป็นสระแบบว่า สระที่แบบว่า เออ นั่ง นั่งแบบนั่งกินลมชมวิวอะสำหรับคนที่ไม่อยากลงน้ำไม่อยากดำ ดำลงดำน้ำอะไรเงี้ยสไตล์แบบว่า คนแบบคนเฒ่าคนแก่พูดง่ายๆคนเฒ่าคนแก่ หรือว่าคนชรานะคะ พูดในภาษาสุภาพนะ นี่เลยก็จะเป็นเกี่ยวกับเออพวกเอ้ยอันนี้แบบนี้ก็ดีนะ จัดกิจกรรมได้ดีมาก เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันหลังเราจะพาน้องๆดาราของเรามาจัดกิจกรรมที่นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอพาทุกคนทัวร์ก่อน เดี๋ยวเราจะพาน้องๆดารามาทำอยู่นะจ๊ะ จะขนมาทั้งเซตเลย นี่ หลังจากนั้นก็จะมีอีกเออสระหนึ่งนะคะที่เป็น อันนี้จริงๆมันไม่ใช่สระนะทุกคนแต่มันเป็นเขาวงกตพุ่มไอ้นั่นอะที่มันมีตังซ่อนอยู่ นี่ก็จะมีแบบนี้ นี่เลยที่เราขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ลงตรงนี้ เราก็สามารถเดินได้เลยนะคะ เดินเดินเดิน โอ้เหมือนเห็นเงินอะ ฉันเหมือนฉันเห็นเงินนี่เลยก็เดิน นี่ก็จะมีแบบว่ามีหลายทิศทางเลยนะ ยิ่งมันเติมสีเข้าไปแบบนี้มันยิ่งลายตาทุกคน อืม แต่ว่าไม่ไม่เป็นไร มันก็ดูแบบว่า มีสีสันนะมีความแบบว่าทันสมัยมากๆเลยนะคะ โอ้กว่าจะออกมาได้ อ้าว เด็กสองคนนี้มาตั้งแต่ อืมนี่แหละเราพาน้องดาราสองคนนี้มาจากกิจกรรมกับเราอยู่นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นอุโมงค์นั่งเล่นหรือว่าเล่นซ่อนแอบ มามาลงน้ำพร้อมกันค่ะท่านผู้ชม นี่เลยทุกคนคือมันจะรู้สึกว่าดีแล้วก็สบายมากเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเอ่ย เอออะไรไม่รู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่แบบว่าเราเล่นสไลเดอร์เปล่า พวกสไลด์อะหลายคนที่ชอบสไลเดอร์ อันนี้เป็นบันไดนะ อ้าวทำไมมันขัดเยอะจัง เล่นสไลเดอร์ คือเราชอบไอตัวไอตัวนี้มากเลยอ่ะ มันมีเงาของต้นไม้สะท้อนลงมานะคะ มันรู้สึกสวยงามมากเลย แล้วตรงนี้ก็ทางผ่านไปห้องน้ำก็ล้างตัวได้นิดหนึ่งเลย นี่อย่างนี้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมแวะมา เล่นกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเราเยอะๆสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมเป็นคนที่มาใหม่นะคะ ก็กดติดตามแล้วก็ขอใจขอติดตามนะคะ บ๊ายบาย สำหรับใครที่ยังไม่ดูสอได้ดูสองธุรกิจที่เราเปิดนะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมแวะไปรับชมกันได้นะจ๊ะ บาย